สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำหมักสีเสียดนะครับเพื่อใช้ในการ หมักปลากัดแฟนซีนะฮะเอาละครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่นะครับ สำหรับการทำน้ำหมักนะฮะก็มีหลายอย่างนะฮะที่สามารถนำมาทำน้ำหมักได้นะครับหนึ่งในนั้นนะครับที่เราสามารถนำมาทำน้ำหมักนะฮะเพื่อให้เกล็ดของปลาเราแน่นขึ้นนะครับปลาสุขภาพดีขึ้นนะครับ การลอกนะฮะสีของปลาดีขึ้นนะครับ นั่นก็คือสีเสียดนะฮะ ซึ่งสีเสียดนะครับเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับเรียกต้นสีเสียดแล้วที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเปลือกนะฮะเปลือกของต้นไม้ชนิดนั้นนะครับ เขานำมาทุบนะฮะทุบจนเป็นใยๆแบบนี้นะครับ เรียกว่าสีเสียด จริงๆมี2แบบนะครับเป็นแบบทุบแล้วนะครับกับเป็นแบบ เป็นเปลือกๆมาเลยนะฮะซึ่งทั้ง2อย่างนี้ก็นำมาใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบที่เป็นเปลือกนะฮะก็ให้เพื่อนๆนำมาทุบให้ละเอียดสักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่เขาจะสามารถ ละลายในน้ำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับที่ผมจะเลือกใช้ในวันนี้อีกหนึ่งสิ่งนะฮะนั่นก็คือยาเหลืองนะฮะหรือ Aquatic B นะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้นะครับ ตามร้านจำหน่ายนะฮะปลาสวยงามนะครับ ส่วนใหญ่จะมีขายนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมจะนำมาในวันนี้นะฮะนั่นก็คือเกลือที่เป็นเกลือเม็ดนะฮะ เกลือเม็ดนะครับใช้เกลือเม็ดเท่านั้นนะครับ ก็จำนวนเกลือที่ใช้ประมาณ1กำมือนะฮะ1กำมือแบบนี้นะครับ ในส่วนของวิธีการทำนะครับผมก็ใช้นะฮะน้ำสะอาดนะฮะน้ำสะอาดปริมาณ5ลิตรนะครับ สีเสียดนะฮะสีเสียดที่ บด แล้วนะครับที่ทำการทุบแล้วนะจนเป็นฝอยนะฮะ ผมใช้จำนวน2ขีดนะฮะ ก็ เติมลงไปเลยครับ เติมลงไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่ เกลือนะฮะเกลืออย่างที่บอกนะฮะเกลือจำนวนนะครับ1กำมือนะฮะ ก็ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็เติม ยาเหลืองนะครับหรือ Aquatic B นะครับ ซึ่งยาเหลืองหรือ Aquatic B เนี่ยผมใช้อยู่3หยดนะครับ หลังจากที่เติมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วนะครับ ก็ทำการคนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ก็จะใช้มือใช้ไม้ใช้อะไรคนก็ได้นะครับ เพราะว่าสีเสียดก็เวลาอยู่ในน้ำก็จะ นิ่มแล้วก็ จมเองนะครับ แค่นี้เองครับ เราจะทำการแช่ไว้นะครับ แช่ไว้แบบนี้นะครับ เป็นเวลา 1 คืนนะครับ 1 คืน หรือ 1 วันก็ได้นะครับ แช่ไว้ก่อนนะครับ ให้ สารเทนนินนะฮะในสีเสียดเนี่ยนะครับ ได้ ละลายไปกับน้ำนะครับ ก่อนที่เราจะนำน้ำตรงนี้นะครับ ไป ทำการเลี้ยงปลากัดของเรานะครับ ในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าใครมีออกนะฮะก็สามารถเปิดออกช่วยได้ให้น้ำของเรามีปริมาณออกซิเจนที่ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีนะครับไม่ต้องเปิดก็ได้ ก็หลังจากที่เราแช่ไว้1วันเราก็สามารถนำไปใช้ เลี้ยงปลาได้นะครับ ถ้าปกติใส่ในโหลในเหลี่ยมที่ใช้เลี้ยงนะครับ ก็ปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะก็เพียงพอแล้วนะครับ ถ้าใส่ไปในบ่อเพาะนะฮะก็ปริมาณสัก100 มิลลิลิตรก็เพียงพอแล้วนะครับ เอาละครับเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำสำหรับมือใหม่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ คลิปหน้าจะเป็นการแนะนำวิธีการใช้นะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ